คำศัพท์เกี่ยวกับร่างกาย ภาษาเกาหลี มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ โค แปลว่า จมูก โค แปลว่า จมูก อิบ แปลว่า ปาก อิบ แปลว่า ปาก ซน แปลว่า มือ ซน แปลว่า มือ อี แปลว่า ฟัน อี แปลว่า ฟัน ฮอรี แปลว่า เอว ฮอรี แปลว่า เอว มูรึบ แปลว่า เข่า มูรึบ แปลว่า เข่า แพ แปลว่า ท้อง แพ แปลว่า ท้อง ออแก แปลว่า ไหล่ ออแก แปลว่า ไหล่ มุมทง แปลว่า ลำตัว มุมทง แปลว่า ลำตัว ดึง แปลว่า หลัง ดึง แปลว่า หลัง คัน แปลว่า ตับ คัน แปลว่า ตับ มอรี แปลว่า ศีรษะ มอรี แปลว่า ศีรษะ ทารี แปลว่า ขา ทารี แปลว่า ขา หมก แปลว่า คอ หมก แปลว่า คอ มม แปลว่า ร่างกาย มม แปลว่า ร่างกาย นุนสอบ แปลว่า คิ้ว นุนสอบ แปลว่า คิ้ว นุน แปลว่า ตา นุน แปลว่า ตา ควี แปลว่า หู ควี แปลว่า หู คาซึม แปลว่า หน้าอก คาซึม แปลว่า หน้าอก พัล แปลว่าเท้า พัล แปลว่าเท้า ชิมจัง แปลว่าหัวใจ ชิมจัง แปลว่า หัวใจ แพกบ แปลว่า สะดือ แพกบ แปลว่า สะดือ ซนพาดัก แปลว่า ฝ่ามือ ซนพาดัก แปลว่า ฝ่ามือ เฮย แปลว่า ลิ้น เฮย แปลว่า ลิ้น พัล แปลว่า แขน พัล แปลว่า แขน ซุยอม แปลว่า หนวด ซุยอม แปลว่า หนวด ทอก แปลว่า คาง ทอก แปลว่า คาง เนว แปลว่า สมอง เนว แปลว่า สมอง เพ แปลว่า ปอด เพ แปลว่า ปอด พัลหมก แปลว่าข้อเท้า พัลหมก แปลว่าข้อเท้า พัลกุ้มฉี่ แปลว่าข้อศอก พัลกุ้มฉี่ แปลว่าข้อศอก อีมา แปลว่า หน้าผาก อีมา แปลว่า หน้าผาก